เล็กแม่นเร็วแรงต้อง G2 ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกับอีปุ๊ก ฟิชชิ่งอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะนำเสนอตัวนี้เลยค่ะตัวแม่นของเรานะคะเป็นหนังสติ๊กพร้อมเลเซอร์นะคะช่วงชักอยู่ที่40 เซนนะคะความยาวรวมอยู่แค่50 เซนเองนะคะสั้นๆเล็กๆแต่แม่นแน่นอนจ้าของแถมที่เราจะแถมไปเป็นยาง1เส้นนะคะหนังสติ๊กนะคะสามารถใส่ยางได้ถึง3เส้นนะคะลูกค้าเลือกได้ว่าจะรับเป็นลูกแก้วหรือว่าลูกเหล็กนะคะ2อย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test ตัวนี้ให้ดูกันนะคะ3ขวดค่ะ ต่อไปขวดที่2นะคะ ต่อไปขวดที่3นะคะ เป็นไงคะผลงาน G2 ตัวสั้นของเรานะคะตัวแม่นของเราเลยนะคะตัวส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มทั่วประเทศค่ะสนใจรับสามารถทักแชทเพจธิดารัตน์ขายส่งอุปกรณ์ตกปลาได้เลยนะคะ
หากสนใจรุ่นอื่นสามารถโทรสอบถามได้นะคะ